ตอนนี้ผมอยู่ในห้างสรรพสินค้าที่เคยคึกคักมากที่สุดใน แถวแถวย่านบางบัวทองนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากหลังจาก โควิด มาเนี่ยทำให้ห้างสรรพสินค้าเนี่ย เงียบลงไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเงียบขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เครื่องเล่นเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีคนเลยนะ ปกติเนี่ยเต็มนะครับวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ นี่ครับทุกคนดูครับ คือถ้ามันเป็นวันธรรมดาเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรนะครับ แต่วันนี้คือมันคือวันอาทิตย์ครับทุกคน เป็นวันที่คนจะต้องพาครอบครัวเนี่ยมาสังสรรค์จับจ่ายใช้สอยครับ แล้วในยุคนี้เนี่ยถ้าทุกคนจะลงทุนอะไรนะครับ ก็ควรศึกษาให้ดีซะก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เราลงทุนไปแล้ว แล้วสูญเงินไปเปล่าๆก็ได้ครับทุกคน
นี่ชาว TikTok อึ้งฮะอึ้งเลยฮะวันอาทิตย์คนเงียบมาก นะ วันอาทิตย์คนน้อยมากบอกเขาบอกนี่ห้างแห่งหนึ่งที่บางบัวทองว่าอย่างนั้น ปกติห้างวันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะนะไอ้ตรงไอ้ตรงที่เด็กเล่นเนี่ย อ่าเด็กจะต้องครอบครัวจะต้องพามาเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนน้อยมากเงียบมากไม่มีคนเลยนี่ ถึงขั้นแบบว่าอึ้งจะต้องถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ นะฮะ นี่ไง มันมันเงียบกันทั้งประเทศ <laughs> ไม่ใช่แค่บางบัวทองนะครับ เออเมื่อวานนี้แอดมินพาลูกไปอะไรซันชายพาร์คไอไอไอ ไอเขาเรียกว่าอะไรตรง บางพูนเนี่ย นะครับแฮปปี้ซันชายพาร์คเนี่ยที่สวนสนุกแรงโน้มถ่วงเนี่ย คนก็น้อยจริงๆนะท่านผู้ชม โล่งๆเลยโอ้โหไปนี่หลงเหลงหลงเหลงเนี่ย <laughs> เออนะครับน่ากลัวนะสงสารเขานะเขาจะอยู่ยังไงวะ ค่าบัตรก็ไม่แพงหรอกท่านผู้ชม บัตรคนละสองร้อยผู้ใหญ่ ส่วนเด็กน้อยไม่ถึงร้อยเซนติเมตรเข้าฟรีนะครับเนี่ยแอดมินก็พาลูกไปเล่น เออของเล่นเยอะเลยนะของเล่นเยอะเลยโอ้โหเป็นแบบ แต่ต้องไปตอนเย็นๆหน่อยห้าโมงหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสี่โมงเย็นก็ได้อะไม่ร้อนมากแต่ถ้า ถ้าไปตอนกลางวันนี้อาจจะร้อนหน่อยต้องไปเย็นๆนี่ขนาดไปตอนเย็นๆนะ คนยังไม่ค่อยมีเลย นะนับคนได้นับหัวได้นะครับแต่ก็พอมีอยู่บ้างนี่วันอาทิตย์นะฮะ แอดมินไปมาเมื่อวันอาทิตย์ แต่ไม่ได้เข้าเมืองหิมะนะแพงไม่มีตังค์ แค่แค่นี้ก็หมดตังค์เยอะแล้ว นะครับ เนี่ยเที่ยวแบบประหยัด ไปอันนี้ถูกหน่อยถ้าไปฮาร์เบอร์แลนด์นี่แพงกว่านี้ ก็เลยพาลูกไปที่นี่ เออ ไปเล่น